มาจจอทุกคนมากินเหย่สร้างเลยเนาะตามขอบุนบเนะรเนนิ่มจากข้างขาเจ้ากระดึงต้นอันนี้มขอดเดี๋ยวเห็นต้องปิ่นข้างอัแบบนี้มาทางนี้ซะ แม่ชี้น้องนินแม่กินทามก่อนทามามีลาบ FC หนี่งอย่ามู่คิดใจใเจ้าตอนย่าแขกคนมาใสายบหรือว่าญาติพี่น้องบบมาเพือนกินเหล่ากินยญ้าหนีหรามากบ่ลูกบบมากในว่นโบมากแล้วนี่แม่สิบอกเหตุผลเดอ้อแต่ตอนนี้น้อยแม่ก็เป็นแบบนี้แหละแม่ม้อนกับผ้าแขกผ้า คนมาบอหรือว่าคนมากินเขากินน้ำก็มีผู้ชายมีไหมยิงแบบนี้หลายๆคนถ้าว่าแม่มักบ่แม่กับบ่หมักเป็นยังมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่แมนบ่แม่ว่าเออนัดได้สักคนมากินเบียร์กินยังอยู่ในอันอันเปรียบเทียบเติบดองเติบมากินเหล้ากินเบียร์ได้สั้อันนี้เปรียบเทียบเพื่อนอื่นเลยเพราะว่าบอยยังห้เอฟซีเจาะจงเฉพาะแต่น้องลุงหรือว่าเพื่อนข่อยเนาะน้องนัดได้น้องนัดเราหมักบ่เลยเราก็อยู่แต่ในห้อง คือพอแม่เรากินเหล้ากินเบียร์สามสานกับปูกับปูชุณเจ้าเห็นเรามาคุกพี่ดอ,อกอยู่ี่โต๊ะในยังเห็นเปล่าเลยเห็นมันบอป่น้องลุงเหล่เสี่กันพอจะบ่ให้ลูกเคยออกมาเบอกให้ลูกเคยออกมาขาดไปสื่ออันนั่นอันนี้กะก็นงทองไปเราก็ได้ติ๊กไปตั้งบักรลายนองบ้านนี่ก็ดีคันไม่มี่น,ง,น,นงทองแต่เทคขดไปเองนั่ไง และแม่เป็นคนสวยในสายตาลูกอยู่บอยันว่าแม่เนี่ยนี่แม่โอ้แม่เป็นคนสวยด้จังหวัดอย่างพี่รอดดังๆเอ้เอฟซีเดี๋ยงินโลดถามาเรื่องหมักลเล็กน้อยมันไม่ใคยหมักดอกพี่น้อยอคนนั่นคนนี่มา บุยให้หมักวัวไพกะตามนะมาในเฮือนอยู่วันจันทร์ตุมหมักเลยแหละทำมาเล็กน้อยเนาะตอนคอยนี่น้อยนี่แหละคุณั่านคุณี่มาในเฮือนในซานคนอื่นจะเอาบุ้หูกจักวันจันจ้์เนาะเอาบุ้หูกจักบลื่งบลแกนอยากให้มาบบลมุกใหญ่มาจะด้วยเหตุผลยังแม่ผู้หญิพามากันอ่างที่ลูกกับบุหูกดอกตัวนั้นน่ะ มินแขกคนเขามากเขากับมาเลี้ยงมากินเอออย่าเห็นแกกินเข้าใจแล้วตอนนี้เพราะว่ามีเอฟซีบอก่อยรอบหนึ่งมาเขาก็มาปลุกปักบมาจอดหนาเ,นเืินรถสีไหลไปบ่กเลยปลุกปั่บบอกกไประหิตเปนินะนะมาปลุกปับเขาขี่รถบุญบันบุญบันมาหอดหนาเืนินเขาไปได้บอกไปซ้ำตัวเขาคุยมาเนี่ยเด้ มาเราบอกไปมาเผาดิโบมาผู้เดียวได้ขาดเอาหมูมาโบสามกะัะสีมาเอฟซีถามมาเอาถาโบหมกักโบอชอบเพื่อเห็ดตาเยิ้มตาหวานคนมงังคุณเจ้าเห็นบอกขยเมงังโตบัน บนในหนังกับเกะกับปูนตาของไปวานนั่งนี่คณเมาม,มันกับเป็นหน่างั้นหรือวะม,มันตาหวานหรือไงตาคุณมัง้งแล้วก็เม่นเม่นไดอีกเม่นเหือหว่าโอ้ะอ่านดิไม่ไม่เบิง่งโทรศัพท์จา สีแนมอบอกข่อยบดีแนวได้กันข่อยดีในสะายตาลูกขออ่อยก็พอลูกข่อยบอกเคยเห็นบอก่ยเป็นคนบอดีเข้าใจดอกที่เตือนเล็บซีก่กับหักห่วงความห่วงอันจิตใจของน้องลุ่ง เราหักน้องลูงว่วงจิตใจของของลูกสาวคอยมีขบโมกขบใจเด้ออันนี้ขบก็ถามให้แล้วแต่ก็เคยเป็นเด็กน้อยมากเาะั้นจ้ะแม่ก็พาแขกพาคพานพาญาติพี่น้องผู้น,นั้นผู้นี้มุนเวียนมาเฮือนมาซามนันนงินปกติแต่ละเฮือนมอันต้องมีคนนั้นผู้นี้มาเฮือนอืนอกจากพาคนบุญยับหาแขกเลยคอยไปคนสางซันอยู่แล้ว หักแล้วอบอกว่ได้ปฏิเสธได้มาดีมาเลี้ยงมาอย่างนี้หัักเบิดบอกว่าเป็นภยับาายบอกว่าญาติพี่น้องบอกคนอื่นบอกรู้ว่าเอฟซีคอยต้อนรับเบิดบอยเม่นว่าอันนั้นได้แล้วก็คอยอยากถายยูคอยเม่นคอยถ่ายทอดไปให้เอฟซีเบิ่งกระจิ้งคอย,อยีเป็นคนถ่ายออกไปให้กระจิงแต่ว่าเว้าในสุด โตติโต,ตเตือนนะเออฮักเขาใจเนาะคันว่า,าแหง้งเกินไปฮขกก็ต้องห่วงความรู้สึกซึ่งกันและกันทาแมนว่าหักกันเนาะอันนี้นีเคี่ยวบ่นีมันคั่นแล้วมันเคี่ยวแล้วมันแววแลยอันนี้ไม้ความว้ไหนะนี่เอฟซีตอกตัวนี้ห้ยคอยบึนะ้งไงเด้อตอกบึ้งไงตัวนี้หันมันไม้ความว่ไหนไรเป็นคนดีบอกคนเม่นแบบนี้่ะนะกับคอยนางกินเหล้ากินเบีรยอยู่เพื่อนคอยกับคอมเมนต์แบบนี้นะเขาคนดีบอก ตอบคอยเน่คอยอย่างู้อย่างมู้คือกันกับคนดีคือคือกันกับกาหลีสิใั่ไหมเนาะที่อยู่ในซอกบางทีบางคนไปเดี๋ยวก่อนจะเป็นงานเงินนะครับได้เงินก่อนได้เงนีนเขาก็เลิกล่าไปไปสั่งเนือ้อสามตผวูผ้ตังคนตั้งใจไปอันตัวจำเป็นกับตัวตั้งใจ ใจไปนี่ยมันคนละเรื่องเน้องทานมาเอิญกะหลีคือกันเบิกกะกะคือกันนะแต่กะความจําเป็นของคนอ่ะนะมันบอกคือกันแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วบ่าวาสิเหตุงานแบบไรหรือว่าอยู่ในฐานะใดถ้าคนจะดีจะชั่วคือเอฟซีเม่นมาดีชั่วอยู่ที่ตัวทําเนาะเพิ่นเม่นมาทําตัวอีสั่งอะไรกเออเขาบุ้งจัดหรอก ่อยเฮ um ็ดสัวขนาดนั kind of house, it, ้นบอึงส่คำนี้นะข่อยแค่ถ่ายเป็นยังสุดท้ายข่อยเป็นยูทูบเบอร์เป็นยังเขาต้องถ่ายยังกินเหล่ากินเบี้ยนข่อยบ่ได้คือคลิปกินคลิปเฮ็ดข่อยก็เอิ่นนะสาวข่อยมาอันละถ่ายเนาะอดนหน่อยมาเห็ดกระถ่ายเลยเดนเด้อได้มียอดวิวหล้วก็ถ่ายได้เห็ดน้ำหล้ะก็ได้กินน้ำอืข่อยมากินน้ำกันนังกินน้ำกันเลยข่อยขึ้นแค่นี้อืม ส่วนเม่นน่ะถามอ่ะเป็นยังคือเปิดเม่นคาบุยังห้เม่นก็ปิดไปดตีอ้าคนหัก่อยคนบอเดเว้าเสียดสี่อยมันก็มีได้สบาดน,นี่อืมมันก็เลยต้องเปิดบพรละอะไรท่นี่จะคนคิดอืมคือการเบิรดใหม่ลงคลิปได้ก็คือนแอนมเบิดมันก็ปิดไปแล้วแตดงว่าเฮ้เป็นคนชั่วอันนี้พอไปผุนน่ ขอเสือขูกแล้วพอไปจีถิ่มแล้ว่อยทําถุมอนนีลูก่อยบวชหบยหิวข่อยทายาม่งลูก่อยเย็นแ่นันยามหอยหมวนกับแถกับคนกับหมูกับขู่กับญาตยสีพี่นอก่อยกับหมวน่อยมวนเต๊ที่บอกโลพอปได้ไปทะเลทะเลทางไร่อยดีในสายตาลูกเต่า่อยพอแม่สัวแห้งห่วลูกแม่นางกินเดียวอย่เมื่อคืน แคบหมูมักแบบมีคนมาเลยๆซื่อจะเปิดเพลงเจียงดังนะจะแค่นั้นเคยเป็นเด็กหน่อยมาก,ก่อนเขาหมูจิตใจเด็กหน่อยไปเลี้ยงแล้วมากแต่หน่อยจนใหญ่เราไปอยู่คาราโอเกะกับข่อยในเพลงแห,ห้งดังเลยเขาเพิ่งได้เปิดอยู่ถูกมือแ <ๆ S 2> ม่ราว่าลุก <ๆ S 2> ด้นๆไม่เปิดเธอหนึ่งแล้ววะ น้ำแขกมากเนี่ยนิดเขาต้องการจะฟังเพลงกับเปิดมังเหือแม่กินสั่งซื้อทำไมแถวหน่อยแม่เปิดบ่ไรลูกแม่ก็บ่ได้เปิดลูกมาอ้นบ่ไรและก็บ่ได้อ้นคือแม่ไปนั่งเงื่อนแม่เถาหน่อยกนไปนั่งกินเบียร์ก็แม่แถวหน่อยน้องนัดน้ออันเห็นเปิดเพลงพันเตทนกันากก็ตีเนาะมีเพลงทายถ่ายหลุดถ่ายหลุดหลุดสมๆแล้วฮะลูกแล้วหมักบ่ะลรบุ๊มไปหมักดอกเล็กน้อยนะเสือถามลูก ดิค่อยหมักหรอกแต่ว่ามันเรื่องของคล้องปุยใหญ่เวลาแขกก้นมาเดี๋ยวสึตอนหลับเนาะกามวนปุยใหญ่หมวนสิจ้าเล็กน้อยเขาก็ยุ่หงองไปไปโบแมนลูกโ,กโ,โกบลกแคบๆแบบนั้นคือแบบนั้นนอ้องเลยการตีการเตือนได้ บ่มีภัยว่าบอกบ่ให้ติบอให้เตือนเฮาเห็นทีนู่บเนาะบางทีเฮาเหตุทิ่เกินเกินค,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 ควรเออติมีก็แมน่นแตอขอบใจที่นแนมเห็นแหละอะมาบอกกันเนาะบางครัง้งเฮาควรจะเป็นเพ่งขนาดทำเบ้า,าแบบนั่นอะนะเะฮะก็คือมีสติอยู่เ็ิดบซีพิ ขนาดนั้นถึงข่อยสีลูกซองแล้วเอาเม่นมาว่าเอาข่อยมข่อ,อยขั้นบ้างแหละเป็นแบบนี้บ้างแหละอืแต่คนเมนเ่นในเ้สบาลเนี่ยดีบ,บอกว่าเอาสมูแบบนี้วบาอกนีหายหมูเสียเสียหายหายอืม คนส้วกบ่อยคนแหลกบ่อยนะครับมีเป็นมีเป็นแสนเป็นล้านเยอะแยะขึนเหล้าขึ้นเบียร์โลกใบนี้บัดโลกบอกประเทศใดสิบ่มีแอลกอฮอล เนาะแต่คนบ่มักอันนั้นบุตริกันผู้บ่มักบ่มักอะไรบวกินนย่านั้เนาะมันมาได้บัวเอ้ยอันกอโฮนแต่เลี้แต่เขาเนี่ยบอกเป็นส่วนทุกคนเรารวมมาได้อั่นี้เพราะว่ามันคนหมักถ้าบมมักมันเสียมาโฮมกันมาได้คืออยากปีใหม่ยังกระตามนะคนบ่มักกินเองกอโฮนนะขอกินแต่น้ำสมน้ำเปล่า ่คยเห็นออลูกร้านมีกินมีอยากนะค่ก็มีความสุขความสุข,ของคนก็บอกคคกันอีกนะเคยเห็มนมันนิทานใั่ไหมคไปถามแม่คนตาบอดเห็นได้ได้เจ้าสิมีความสุข่ขอยแนมเห็นก่อนมีความสุขไปถามแม่คนหูหนวกเห็นได้ได้ก็จมีความสุขเคยได้นนยินนีมก่อนมีความสุข เมือบางคนแบบขบเบิ้ลข้งตากะเห็นหูกะได้ยินมือกับขบคนรวยถามมึงคนรวยแบบนี้เนาะมีเงินแล้วบางคนกับไปมีความสุขแบบเนี้ยเดได้อิสระก็จะมีความสุขจะจำเจบุีความสุข ความสุขของคนรวยคนจนคนนั่นคนนีบ้บกคทุกันก็ยึงบอกว่าเปรียบก,กันบ่ได้เอามาเปรียบเทียกบก็ได้สั่งซอนบอกได้แต่แต่พ้องง่ามคนเฮานะอย่าเอาความคิดของตัวเองทั้งบดมาใส่ในหัวเ,าเขาบดนะบางคนนะมีได้แต่บวกนะีอย่าเอาความคิดของเจ้าของ บอว่าเจ้าองสิคิดยังกระตามนะมึงต้องคิดคือกูอืมึงต้องคิดคือกูนี่เป็นคือกูนี่อย่าให้เขาคิดคือเพิ่นอย่าให้เป็นคือเพผลบอว์ได้อดไรตรงนั้นได้บอวได้เด็ดขาไม่ได้แต่แท้แม่แต่แม่มันเกิดก้าวออกมากันเกิดบิงออกมาแต่แท้คือคือไข่เนี่ยเกิดตั้งหลูมออกมาเนี่ย น้องลูกจะต้องตามใจแม่ได้เหตุบัรนไหมนี่ไหมนี่นั่นได้บบได้อีกเขจะไปสั่งกวามขืดลาง่นกับไรเลือกได้แต่กายตัวใหญ่มากก็ต้องถามละหมักยัยงสอบเนียงเราก็ไปตามเส้นทางของเราของเส้นทางที่เราเลือกคิดไปสั่งแล้วมึงต้องตามห้อยกู้ต่างขันกังเพือดแบบนั้นแบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้จะแจ้งให้เขาขนาดเขาก็แค่ถามว่าเออลูกเฮียนจบมานหนมางยังชอบยังเอาของสีทามใไปทำเลยตอบได้สิยายมากนี่จะอยากเป็นยังจะเฮียนหนึ่งจบบ่ถามเลยเฮียนหนึ่งจบบ่ดังดังเฮีหนึ่จบจบของจ้าหนึ่งจบหันห้องใด เจ็กชกแค่มอจิอยากเรียนต่อคือเอายนัดบอกเด็กอยากเป็นยังเจ้าจังอยากเ,กเ,กเรียนต่อเป็นบัญชีเป็นทหารเป็นแพทย์เป็นหมอบโบรแบบนี้เป็นสาวธนาคารแบบนี้สาวธนาคารตร้องเรียนการบัญชีเก่งภาษาอังกฤษ มองกันอาบตอดไม่จากเป็นอย่างไรฮะตอดดังๆชัดเจนจยกเป็นคือเอ้นัดอกเือเอนัดเอนัดเราเสือจอากเป็นอย่างเรา เพียงแค่คืออยากเป็นคือลาวมือนชามเห็ดชมบ๊วยคือังไรแต่คือว่าเขาอยากเป็นคือเอืยอ้ยอ้อยอืมเอื้ยเย็นมันชีเย็นมันชีเแาสิเป็นตำรวจบอกหรือย,อยังนี่แหละเรี mm. เป็นตำรวจบะ คบคิดตัวเองไหมเดี๋ยวบัดใหญ่สำนึงมันจิทามใหม่ดิค่ะแม็กแมนซีนีเงินส่งสมัยการเพื่อเฮียนจบปุ่นค่ะนี่จะค้ายดินนะส่งลูกเฮียนให้ลูกสมบงังเออค้ายดินเนาะ ดินบาเปล่าแลา้วก็บริบาลก็ขายดินโตเฮือนอยู่นี่ยปกปยู่เกิดนกขดเขา <ś les> ไปให้งานเงินเดียว <ś les> มเแมนลูกหมักน้หนึ่ง <ś les> ั่างเหนไปเป็นนหนึ่ง <ś les> ตัคือเก่าเขาบูมี่ก้มนุกบาน ลูกอยากเป็นหนึ่งสั่งให้ลูกไปเป็นหนึ่ง <c oughs> มันกระเห็ดตรงงานบนเต็มที่ <c oughs> บมมีความสุขบมมีความสามารถเขาบหมักเลย <c oughs> ทันสิ่งที่เขาหมักเขาจะตั้งใจใส่ <c oughs> คนเี่เอากินเบีย,ยน่ะม <c oughs> ีเต็มบ้านเต็มเมืองอย่ามาโทษแต่โตข่อย คอมเมนต์หนึ่งให้คักพิมพภาษาลาว้นโสดเลยแห้งอันแห้งหนาเกียว่าะั่นไปกินเบียร์โอ้โหขอใหาการได้ยินโลกนีไม่ห่างหน้ามายแล้ววะท่านแห้งหนาเกียรวะ่ระทำตัวหนาเกียรว่ะไปเด้อ เราคอยยูน้ำบ่ได,ด้เด้อมคมเมนเป็นลูกเป็นร้านกะพือยู่ในกรอบขนาดเลยอยู่ในกรอบแบบว่าอยู่ในไต่บัญนชาของเผิ่นมึง้องเหตุตามกูอยู่ไต่บัญนชาเรื่องยู่ในกรอบไปออกกระซเลยนะพอไปเย็ยนหนังซื้อกับพ่ออยาไปหนังเผาคนละในกรอบเออกูไม่เย็ยนมาซ้อนยืนเลย ผมต้องหีมี r ัง g ฟมหเห็นเลยอยู่แต่บริเวณบ้านแหนมเห็เนแต่ใบใหม่ใบตอกสามสี่ข้อต้องให้ออกกระชายบนตัวเจ้าเองนะั่งทำออกอนะออกระชายด้วขาเป็นแบบน้อยได้เขาสีรังกีอะ ลายนลาเกียบลรงเกียบครก็เ,เคยเห็นนะก็เคยนินแหละลายคนหลายความเกียัน้องนินมากาเลยสุดแหละ